ช่อคิดว่าคีย์
อืม อืม
สำคัญที่สุดก็คือประชาธิปไตยอ่ะช่อไม่เคยเชื่อว่าประชาธิปไตยมีคำว่าประชาธิปไตยสมบูรณ์หรือตื่นแล้วตื่นเลยแบบ
อือ
enlighten woke ไม่ใช่ enlightenment นะคะ enlightenment แบบโอ้ตื่นรู้ตรัสรู้ขึ้นมาครั้งเดียวจบแบบพระพุทธเจ้าตรัสรู้แบบว่าครั้งเดียวจบทุกอย่างกระจ่างแจ้งการตื่น
อืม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 
woke ของประชาธิปไตยมันไม่ใช่แบบนั้น woke ของประชาธิปไตยก็คืออย่างที่พี่อั๋นบอกทีแรกอ่ะมันตื่นแล้วตื่นอีกตื่นแล้วก็มาพบว่าอ๋อไม่ได้ตื่นเว้ยจริงๆแล้วก็ยังโง่อยู่ก็คือแบบตื่นไปอีกขั้นนึงอะไรแบบเนี้ยมันเป็นการเดินทางประชาธิปไตยคือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดและเมื่อไหร่เราเชื่อว่าของเราเนี่ยถูกที่สุดดีที่สุดฉลาดที่สุดแล้วแท้แล้วเพียวแล้วเนี่ยเมื่อนั้นอ่ะคุณกำลังเข้าสู่การผูกขาดและเผด็จการทางความคิดอะไรบางอย่างซึ่งมันจะนำไปสู่การเผด็จการและผูกขาดอื่นๆตามมา